สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มาเท่านี้นะนะครับ องค์แรกเป็นทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ พระมีซ้อออกมาบ้างนะนะครับ เนื้อนี่จัดมากนะครับ ตุบตับเลยนะครับ เห็นไหม เนื้อเป็นจ้ำเป็นก้อนเลยนะ นี่ฮะ ตัวจริงนี่มันมากนะครับ เนี่ยเนื้อเป็นก้อนเลยนะฮะนะครับเนี่ยพระมี มีร่องรอยการเซาะมานะครับ เนี่ยฮะ ช้ำๆหน่อยนะครับ แต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนื้อจัดมากนะครับ น้ำหนักดีขนาดดีนะครับ ปรับแสงนิดหนึ่งเนาะนะครับเนี่ย เนื้อจัดนะครับ เนื้อนี่เป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยนะนะฮะ มวลสารดีนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผม พระจะมีคราบแป้งขึ้นนะ นะครับ เป็นเจดีย์ใหญ่นะครับผมทรงเจดีย์นะ เจดีย์ใหญ่นะครับ เนื้อตุ๊บตับเลยนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้แหว่งเก่านะครับ เห็นเนื้อในเป็นก้อนเลยนะ เนื้อจัดนะครับเป็นพระเนื้อจัด แต่ว่าออกโซนแบบ ขาวๆนวลๆนะครับ นัวๆดีนะ นี่ฮะ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ จัดจ้านอย่างตรงนี้นะครับ เปิดเบาๆนะครับเปิด สี่พันห้าร้อย นะครับ ทักมาต่อรองเอานะครับ <coughs> ทักมาขอรูปเพิ่มเติมต่อรองได้นะครับ สี่พันห้าร้อย ครับทรงเจดีย์นะครับ วัดระฆังนะครับ องค์ที่สอง พิมพ์เส้นได้นะครับแห้งๆดีนะครับ เส้นได้ เส้นได้ใหญ่นะฮะเส้นได้ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะ เนื้อในสวยดีนะครับเนื้อจัดดี มีคราบคราบมาอย่างนี้เลยนะครับ มันนะฮะ ด้านข้างเนี่ยดูเนื้อที่เปิดนะเนื้อดีมากเลยนะ เนื้อจัดดีนะฮะ เส้นได้ เส้นได้ใหญ่นะเส้นได้ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ชมด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อตรงกลางนะครับเนื้อจัดมากเลยนะ เปิด สี่พันห้าร้อย ครับผมนะฮะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับเส้นได้บางขุนพรหมนะครับ พระสวยดีนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะ มีลั่นมีลานบ้างนะครับตามอายุนะครับเพราะพระ เนื้อเขาจะออกแกร่งๆนะครับผม สี่พันห้าร้อย ครับทักมาขอรูปเพิ่มนะนะครับ อ่าอันนี้ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับผม นี่ก็สวยนะ ขาวๆแกร่งๆนะครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับเปิดเท่ากันนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับผม นี่ด้านข้าง เนื้อสวยดีนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ชมด้านหลังนะครับ นี่เนื้อจัดนะครับ ถูกใจก็แคปหน้าจอทักมาขอรูปเพิ่มนะครับผม ฮะทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับผม เบาๆนะครับราคาพระสวยนะฮะ เนื้อสวยดี ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะนะครับ ตรงนี้ ได้มาซีกหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ฐานหมอนกู่เจดีย์เล็กบางขุนพรหมนะครับผม นี่ฮะแห้งๆเลยนะครับ ได้มาเท่านี้นะฮะ นี่ครับ หักบินเก่านะครับ เนื้อจัดดีนะครับ นี่ฮะ จัดจ้านนะครับดูนะนะครับมีคราบกุ กูเจดีเล็กนะครับพิมพ์ฐานหมอนนะครับ ก็เกือบเต็มองค์เหมือนกันเนาะนะครับ มันนะครับ เปิด สองพันห้าร้อย นะครับ เก่ามันเลยนะครับผม สองพันห้าร้อย ครับทักมาขอรูปเพิ่มต่อรองเอานะครับลดได้นะลดได้ ไม่ขาดทุนก็แบ่งนะครับ ทุนมาพันกว่าบาทนะครับฐานหมอน นะอันนี้ก็มีสี่องค์เนาะ สามองค์ครึ่งนะนะครับ สี่ชิ้นสามองค์ครึ่งนะนะครับอ่ะถูกใจตรงไหนทักมาขอรูปเพิ่มนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ